แล้ววันนี้เราจะมา
ทำอะไรคะ
อัดน้ำเกลือกัน
แล้วจะร้องไห้ไหม
นี่คือจุกใส่นะ จุกใส่สลิง
ไหนจุกใส่จมูกทำไงอ่ะ
อันนี้คือน้ำเกลือ อันนี้คือสลิง
น้ำเกลือ สลิงสลิงกี่ซีซีลูก
ไม่รู
สิบ้ซีซี อ่ะ ไหนดูดิ
มันยิ่งใหญ่กว่าอีกอ่ะ
ใหญ่สิจะได้มีน้ำเยอะๆ
มันไม่หมดด้วย
โอ้นั่งดีๆสิคะน้องด้าอย่ายกขาสิคะ เห็นเกงเลย มา
หนูอยากรู้ละ
ไม่ได้ นี่นิ่มๆเห็นไหมเขาจะได้ไม่ทิ่มจมูกเห็นไหมคะ
ไหนโอ้ยหนูอยากดูดอ่ะ
ดูดเองไม่ได้หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้โอกาสหน้าแล้วกัน
ไม่เอาอยาก
ไม่มี อาถือไว้ก่อนค่ะ
ดูนะ
ดูดก็ได้เดี๋ยวอย่ามือไปจับตรงนู้นสิลูกเดี๋ยวมันอันตรายอย่าไปอย่าไปหมุนอย่าไปจับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าจมูกเนาะ อ่ะ ทำไงอ่ะ
ทำหยุดเลยนะ
หยิบ อ่ะจุอู้ทำไม เบลหายไปครึ่งหลอดแล้วลูก ค่อยๆอย่าจุ่มแบบนั้นดิ โอ้ตายแล้ว แล้วเนี่ยทีนี้น้ำฟองตรงนี้ก็จะเข้าจมูกหนูนะลูก เนี่ย เนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเดี๋ยวแม่ทำให้ดูเนาะ อ่ะ อ่ะอย่างนี้นะ แล้วหนูก็ค่อยๆดูดอย่าเอาไปจุ่มแบบนั้น อ่ะอย่าพึ่ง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 ค่ะ อ่า
ทำไม มันเยอะเลย
แม่ทำให้ดูก่อนไหม จะร้องไห้ไหมอ่ะอันนี้ลองไว้ก่อน ไปไหนแล้วนะ อ่ะ อย่าร้องค่ะหนูโตแล้วอ่ะก้มไว้ ก้มไว้นะคะ
กลัวกลัวกลัว
ไม่กลัวหรอกค่ะแล้วคนอื่นเขาดูเดี๋ยวเขาจะกลัวตามนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว ให้หายใจหายใจลึกๆเสร็จแล้วก็ตอนแม่ฉีดในหนูก็กั้นหายใจแล้วหนูจะสูดขี้มูกเข้าไปเก็บไว้ทำไมอะลูก เฮ้อแป๊บเดียวเองขอกดหัวหน่อยนะขอกดหัวหน่อยนะเอาก้มลงก้มลง
กลัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ก้มลงเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันจะหกใส่ตรงนี้อ่ะกอดไว้อ่ะกอดไว้ อ่ะ อ่ะก้มลง อู้แม่ไม่ถนัดเลย เห็นไหมคะขี้มูกออกมาแล้ว
โอ้ย
เห็นไหม โอเค เดี๋ยวแม่ทำให้อีกรอบหนึ่งนะขี้มูกออกมาเต็มเลยไม่ต้องสั่งเลยอะเห็นไหมคะ แต่หนูอะจะต้องไม่เงยแม่จะได้ไม่ต้องกด
มันเค็มอ่ะ
อ้าวน้ำเกลือเนี่ยลูก น้ำปลาเค็มไหม
ไม่เค็มเป็นน้ำปลา
อ่าเอาข้างนี้นะคะอ่านี่นี่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโอเคโอเค อือหือ แสดงว่าของน้องเบลเบลเนี่ย รูตันเลยอะน้ำไม่พุ่งอีกข้างเลยคุณหมอบอกว่ามันจะเป็นยังไงคะ
ไม่
ฉีดอีกข้างนึงแล้วมันก็จะทะลุ
มันไม่รู้
สู้ตายค่ะให้ดูหน่อยเร็ว
มันไม่รู้เลย
เก่งมากเลยอ่ะ อ่า
อ๋อ
อ่ะเช็ดน้ำมูกหน่อย อ่ะข้างนี้ทีเดียว ขอกดหัวนะลูก อือหือ ไหม <laughs> เค็มไหม ไม่เห็นออกเลยน้ำมูกกันนะ ขออีกสักข้างหนึ่งแล้วหนูทำไมหนูไม่สั่งหนูสูดเข้าไปทำไมล่ะคะ เอาใหม่นะ
อ๋อ ไหนบอกทีเดียวทีเดียวไง
อืมทีเดียวเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยทีเนี้ย เพราะคุณหมอบอกว่าน้ำมูกเขียวเลย
ไม่หลอกกันนะ
อ่ะ เอาสั่งน้ำมูกก่อนนะ ออกไหมน้ำมูกเขียวเป็นไงว้าย ทำทำดีๆนะคะเดี๋ยวคลิปไม่สวยนะคะอ่ะ อ่ะเอออ่ะจับมือจับมือจับมือกันจับมือกันอย่าหันหน้าหนีนะเดี๋ยวน้ำกระจายพุ่งใส่หน้าไม่รู้ด้วยนะอ่ะก้มไว้กอดไว้เดี๋ยวน้ำหกลูก ก้มไว้อย่างนี้แหละถูกต้องโอ้แม่ไม่ถนัดเลยลูก เออ อ่ะอีกข้างเดียวก็เสร็จแล้วนะ
โอ้
ข้างเนี้ยข้างนี้ยังไม่ได้ฉีดเลย
ย แม่มึง
ข้างนี้ไม่ฉีดเลยแป๊บเดียวคุณหมอให้ล้าง
น้ำมาแม่
อ่า
โอ้ยแม่
ค้าง
โกรธแม่ ล้างแขนแม่เพื่อนเลย
น่ารักเลยอย่างเงี้ย อึ๊บ อึ๊บ โอเคเดี๋ยวแม่เอานี้ไปล้าง
ก็ไม่เป็น รู้ถือ
มีอะไรหลุดมามั่งเห็นไหมเนี่ย เขียวๆเห็นไหมคะ
หมดสภาพเสียฟัน
เห็นไหมคะนี่เนี่ยเป็นวุ้นขาวๆแล้วนะขี้มูกไหมคะ อ่ะ ฟึด อ่า สบายจมูกยังเนี่ย
โอเค และตอนนี้ก็จบคลิป
ชูตายค่ะไหนค่ะ
เดินขา
แล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ขา
สวัสดีค่ะ